ส่วนที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์รับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้สถานีโทรทัศน์ NBT ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับก็ยังคงมีประชาชนทยอยนำสิ่งของมาร่วมบริจาคเพื่อจะส่งต่อให้ถึงมือผู้ประสบภัยในจังหวัดต่างๆครับ สิ่งของที่นำมาบริจาคนั้นส่วนใหญ่ก็จำเป็นต่อการดำรงชีพทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารสำเร็จรูปน้ำดื่มขนมผ้าอ้อมสำหรับเด็กและผู้ใหญ่รวมถึงยาและเวชภัณฑ์ด้วยซึ่งผู้ที่ทราบข่าวว่า NBT เราเปิดศูนย์ประชาสัมพันธ์รับบริจาคต่างก็จัดเตรียมสิ่งของมามอบให้เพื่อส่งต่อให้ถึงมือผู้ประสบภัยพร้อมกับเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้ให้ผ่านพ้นเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้ด้วยดีครับ
ก็มีรองเท้าแตะนะคะ แล้วก็ยาดมสมุนไพรแล้วก็แว่นตาสายตายาว ค่ะ
สิ่งที่มอบให้เราคาดหวังว่าจะไปช่วยเหลือบรรเทา
จ้ะ
ให้กับผู้ประสบภัยยังไงบ้าง
ก็ เล็กๆน้อยๆเนาะเป็นสินน้ำใจ ช่วยกันไปก็ ให้เขา อะไรนะ เข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
กำลัง
อยากให้เขา สู้ๆแล้วก็ พยายามเอาสิ่งที่พอมีอยู่รอบกายนะมาทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นดีขึ้นครับผม
แม้ว่าตอนนี้สถานการณ์บางพื้นที่มันก็เริ่มคลี่คลายลงแล้ว แต่ว่าในช่วงนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องการเลยก็คือการเยียวยาจิตใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการทำความสะอาดบ้านเรือนต่างๆ ตอนนี้ก็คือว่า ต้องร่วมด้วยช่วยกันอย่างมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วถือโอกาสตรงนี้เชิญชวนนะครับ มาร่วมบริจาคสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งก็ได้ หรือว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการ Big Cleaning Day เนาะก็สามารถที่จะบริจาคเป็นอุปกรณ์ในการทำความสะอาดก็ได้เช่นเดียวกันครับ ถ้าใครอยู่กรุงเทพเนี่ยก็มาบริจาคที่ NBT ได้เลย สะดวกมากๆ
และส่วนท่านนี้นะครับมาพร้อมกับเพื่อนชาวญี่ปุ่นครับบอกว่านอกจากอาหารแล้วตั้งใจนำผ้าอ้อมเด็กและผ้าอนามัยมาบริจาคด้วยเพราะคิดว่าสิ่งของเหล่านี้จำเป็นสำหรับเด็กเล็กและผู้หญิงครับ
どんな品物ですかとかそういう、うん。
อ๋อ คือท่าน
ก็มีพวกผ้าอนามัยแล้วก็แพมเพิร์สแล้วก็ของกินนะคะของที่เก็บไว้ได้นาน
อืม
เช่นมาม่าโจ๊กครับ
อ๋อ
อืมแล้วก็ขนมสำหรับเด็กๆอ่า
อ๋อเห็นมีแพมเพิร์สนี่เป็นห่วงเด็กที่อยู่ในพื้นที่อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าที่อยู่อาศัยแล้วก็ ของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันค่ะ
นอกจากนี้ก็มีผู้ผลิตและจำหน่ายยาและเวชภัณฑ์นำครีมแก้ผื่นคันและขี้ผึ้งสำหรับรักษาน้ำกัดเท้ากว่า 2,000 ขวดมามอบให้ด้วยนะครับเพราะเห็นว่าผู้ประสบภัยหลายท่านรวมถึงอาสาสมัครที่ลงไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยก็ต้องแช่น้ำเป็นเวลานานจนเป็นแผลน้ำกัดเท้าจึงคิดว่าของที่นำมามอบให้น่าจะเป็นประโยชน์ครับ
เพราะว่าเราเห็นหลาย ๆ คนเนี่ยตอนนี้ที่มีปัญหาเพราะว่ามีพวกอาสาที่ลงไปในพื้นที่เขาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องเท้าเปื่อยแล้วก็ขาเป็นแผลบางคนก็มือมีปัญหาอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอยู่ในชุดบางทีอยู่ในชุดที่ลงไปลุยน้ำอะค่ะพวกจิตอาสาทั้งหลายเราก็เลยคุยกับเพื่อนๆว่าเดี๋ยวเราจะให้ขี้ผึ้งจะเอาขี้ผึ้งลงไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆจะเอามามากกว่านี้แต่ว่าพอดีว่าทางคณะเภสัชมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเอาลงไปแล้ว 5,000 ตลับ เราก็เลยทำเพิ่มมาอีกในส่วนนี้อีก240โหล 2,880 ขวด
สำหรับสิ่งของทั้งหมดที่มีผู้มีจิตศรัทธานำมาบริจาคนะครับเราจะทยอยส่งไปยังพื้นที่ประสบอุทกภัยโดยสายการบินนกแอร์ได้ลำเลียงไปให้แล้ว2เที่ยวบินและทางศูนย์ NBT ยังคงเปิดรับบริจาคต่อเนื่องทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นส่วนในต่างจังหวัดก็สามารถบริจาคได้ที่ประชาสัมพันธ์จังหวัดหรือสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 1-5 และ 7-8 หรือสามารถบริจาคเป็นเงินได้ที่บัญชีธนาคารขออภัยครับบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดสาขาสภากาชาดไทยเลขที่บัญชี 0453046370 ขึ้นอยู่ที่หน้าจอครับ